ก็ว่าจะมาทำคลิปอวยพรให้ทุกท่านพบปะทุกท่านแต่เช้า แต่เผอิญว่า มีหลายภารกิจเหลือเกินนะครับ ก็เลยยังไม่มีเวลานะครับนะ แล้วก็หลายอย่างเหลือเกินกว่าจะไปทำไฟเดินไฟในบ้านไปต่อที่ตะแกรงร่อนข้าวแล้วก็ลงสีแล้วก็ มาซักผ้าปั่นผ้าแล้วก็ให้เมียซักผ้าให้ลูกอีกนะครับ หลายอย่างนะครับกว่าจะ ลงตัวกว่าจะได้มาอัดคลิป มาพบปะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หวังว่าจะมีคนดูให้นะครับ เพราะว่า นานๆจะมาอวยพรทีปีหนึ่งหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งที่มาอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้หลายภารกิจก็เลยมาช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับอวยพรวันไหนก็ได้เสมอนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ สวัสดีครับทุกท่านพบกันวันแรกของปีนะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคมวันนี้จะมาอวยพรปีใหม่ให้ทุกท่านนะครับ แต่วันนี้อยากจะมาอวยพร สำหรับ FC ที่มาดูนะครับสำหรับคนดูเท่านั้นที่จะได้รับคำอวยพรเนาะ ครับก่อนอื่นเลยก็อยากให้โควิด -19 หายไปจากโลกใบนี้นะครับ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปนะครับ ครับผมในปี 2564 นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ปี 2021 นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ จะได้ไม่โมโหร้ายนะครับนะ มีเงินมีทองใช้กันตลอดปีโดยไม่ขาดมือไม่ขัดสนนะครับ ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินครับผมส่วนในปีที่แล้วนะครับ ใครเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี นะครับ ปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคดีขึ้นเรื่อยๆครับ ปีนี้ขอให้ทุกคน มีแต่ความโชคดี ครับปีนี้คิดหวังอะไรไว้ก็ขอให้ได้ตามเป้าหมายที่หวังไว้นะครับ คนที่คิดอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ก็ค่อยๆปรับค่อย ๆทำไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับครับ เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ในปีนี้ปี 2564 นะครับ หรือปี 2021 นั่นเองนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดี สุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับ แล้วก็ใครอยากจะร่ำรวย หรือใครอยากจะ คิดอะไรที่มันนอกเหนือจากที่ผมอวยพรก็ขอให้สมปรารถนาที่คิดไว้แล้วก็วางแผนไว้ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับ เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูจัดให้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ในวันนี้ ก็ เอ่ยคำว่าสวัสดีวันนี้วันที่ 1 แล้วก็ขอให้ทุกท่านฉลองกันในครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ หลีกเลี่ยงการไปฉลองนอกบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดโรควันนี้ก็ เหมือนจะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับโควิดพุ่งไป 270 กว่า ยังไงก็รักษา มาตรการกันด้วยนะครับนะขอให้โควิด หายไปไวๆคนเราจะได้ทำตามฝันตามความประสงค์ของตัวเองต่อไปครับนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ผมก็ เช่นกันครับจะทำสื่อไปเรื่อยๆ จนกว่า จะตายจากโลกใบนี้ <laughs> ก็จะนำคลิปมาฝากให้ท่านดูเรื่อยๆแหละนะครับนะโอเคครับเอ่ยคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย